ญยิ้มเชิญยิ้ม
ตู้กาแฟเชิญยิ้มอุ้ยเขามีตั้งหลายอย่างกินอะไรดี กินโกโก้ดีกว่า นี่แน่ อุ้ยหารายได้เสริมก็ได้นี่นะกับตู้เนี้ยเห็นเขาว่ามี call center ด้วย โทรไป ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง ห้า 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 หรือว่า ไลน์ แอดเชิญยิ้ม .coffee ก็ได้ Facebook ก็ได้กาแฟเชิญยิ้มอุ้ยมีสแกน คิว อาร์ Code ด้วยสะดวกสบาย เดี๋ยวสแกนซะหน่อยดีกว่า เพื่อหารายได้เสริมเป็นเจ้าของตู้เชิญยิ้มได้ เสร็จแล้วโกโก้หอม วิวีพี่นั่งกินโกโก้หน่อยนะ
อุ้ยสวัสดีค่ะพี่ชมพู่
จ้า
อุ๊ยกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
เจ็ดเดือนแล้ว
ไม่ใช่หนูหมายถึงไม่ได้อะมากี่เดือนแล้ว
อ๋อที่ไม่ได้นะห้าเดือนกว่าของขาดมาอะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเนี่ย
ไม่ได้มาที่ก่อนบ่ายมาร์เก็ตนี่กี่เดือนแล้วพี่ตั้งแต่โควิดระบาดอะ
ก็ถามสิไม่ได้มากี่เดือนแล้วไม่ได้มานานเหมือนกันติดโควิดน่ะเราเถอะไม่ได้มากี่เดือนแล้ว
อืม โอ้หลายเดือนเหมือนกันค่ะ
ติดโควิดเหมือนกัน
นั่นนะสิ เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งเลย
เออเฮ้ยหนูเล็ก เปรี้ยวมาแต่ไกลเชียร์
เซ็กซี่ใช่ไหมคะ
กลิ่นน่ะ
อ่า
อาบน้ำยัง
อาบแล้วโอ้โหไม่คุยด้วยดีกว่า
มานี่มานี่อย่างงอนมานั่งคุยไปไหนมา
คิดถึงใช่ไหมล่ะ
คิดถึ ง
ไปเรียนนะสิพี
เหร่อ
โอ้ยวันนี้นี่นะงงมากเลยเจอแต่คนเพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนยังไงเล่าให้ฟังสิ
นี่ฉันเนี่ยนะขึ้นแท็กซี่จะไปเรียนใช่ไหม
อ่า
พอปิดประตูปั๊บคนขับเนี่ยหันมาพูดเลยไม่สนิทครับเอ้าหนูก็งงสิงงมากคือเพิ่งเจอกันเนี่ยมันจะสนิทกันได้ยังไงอ่ะโอ้เจอแต่คนเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ
โอ้โห คนขับเขาหมายถึงประตู ประตูปิดไม่สนิทครับไม่ใช่เราสองคนสนิทกัน
นี่ยังไม่จบนะ
อ่ะ
ยังไม่จบครูก็สอนว่านักเรียนถ้าอยากฉลาดต้องกินปลาเยอะๆดูสิยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่แล้วอ่ะ
มันเพี้ยนตรงไหนล่ะ
เอาพี่คะก็แมวบ้านหนูกินปลาทุกวันน่ะไม่เห็นตัวไหนจะบวกเลขได้สักตัว
เออเพี้ยนจริงด้วย
ครูใช่ไหม
แกเนี่ย ไปหมดแล้วสมองสมอง
อะไรอ่ะ
ขายของเยอะไปป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูแมวดีกว่ามันรู้มันบวกเลขได้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
โอ้ยเนี่ย
บ้าบอ
เริ่มเพี้ยน
ใครเพี้ยน
ใส่แมสทำไมเนี่ย